วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูฟาร์มนะครับ ว่าปลูกสร้างหมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะครับ แล้วเราได้อะไรมั่งนะครับ เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ในการทำฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคนสวัสดีครับ พบผมในช่อง PN Meta Farm นะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวฟาร์มปลากัดให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ด้วยงบประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ และจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะเริ่มต้นกันที่อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นหลังคาตัวนี้ ผมจะต่อเติมจากตัวบ้านครับ ตัวบ้านก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ตัวบ้านนะครับ ก็จะต่อเป็นหลังคาออกมา ก็ค่อนข้างเท่าตัวบ้านเลยนะครับ เท่าตัวบ้านเลยยื่นหลังคาออกมาจนถึงตรงนี้นะครับ ก็จะไว้อ่างปูนสำหรับปลากัดหม้อบ่อนนะครับ หรือหม้อมาเลของเรานี่เองนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ก็มีไฟติดเรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับ ป้ายฟาร์ม เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันครับ ไปครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าหลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นข้างบ้านครับ ทางเข้ามาจากฟาร์มก็จะเป็นหน้าบ้านเข้ามา ข้างบ้านเข้ามาแบบนี้ เข้ามาถึงตรงนี้นะครับ ก็เราก็จะเจอบ่อปลานิลนะครับ หรือปลาเบญจพรรณครับ ผมก็จะปล่อยปลาเบญจพรรณปลานิลต่างๆไว้ในบ่อนี้เยอะนะครับ ก็บ่อนี้ก็เนื้อที่ประมาณสองงาน ก็จะมีปลาหลายอย่างนะครับ ก็ปีหนึ่งก็วิทย์หนึ่งครั้งนะครับ และข้างคันนี่ก็จะเป็นพวกต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ กล้วยหอมกล้วยไข่นะครับ ก็จะปลูกไว้รอบคันเลยนะครับ ก็เนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณหกงานนะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในฟาร์มกันต่อไปครับ ครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในฟาร์มกันนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นบ้านเก่านะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ เป็นพื้นปูนเป็นเทไว้ก่อนแล้วนะครับ ก็หน้าบ้านนี่ก็จะเป็นไว้สำหรับฟอร์มปลานะครับ จะเป็นหน้าบ้านกับด้านข้างนะครับ มาถึงตรงพื้นปูนนี่จะเทใหม่นะครับ เป็นจากเนื้อที่ในฟาร์มนะครับ ก็จะเทสูงกว่าพื้นเก่าบ้านประมาณนิ้วฝ่าๆนะครับ ประมาณสองนิ้วครับ แล้วก็จะขึ้นมาบนนี้เลย ผมก็จะเทปูนสองห้องนะครับ สองห้องก็หนึ่งล็อกสองล็อกนะครับ ก็จะเทปูนไว้หมดเลย ก็เนื้อที่เท่ากับตัวบ้านเลยนะครับ ก็หมดค่าเทปูนไปประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ ส่วนเสานะครับ เสาผมก็จะขึ้นเป็นสี่ต้นนะครับ ก็เป็นโครงหลังคานะครับ ก็จะทำมาติดกับตัวบ้านนะครับ ตัวหลังคานี่จะเป็นโครงสร้างเหล็กโดยทั้งหมดนะครับ เราใช้เหล็ก แล้วก็ตัวปูหลังคาเป็นเมทัลชีทนะครับ หลังคาผมก็จะให้ช่างเหมา ไปอยู่ที่ประมาณ สองแสนกว่าบาทนะครับ สองแสนปลายๆนะครับ เป็นตัวหลังคาส่วนบริเวณล็อกนี้ที่เดินเข้ามานี่ก็ จะเป็นที่ไว้โหลโชว์ปลานะครับให้ลูกค้าดูนะครับว่า ว่าที่ฟาร์มเรามีปลาสายพันธุ์ไหนมั่ง มีกี่สายพันธุ์นะครับก็จะเอาขึ้นอย่างละตัวสองตัวนะครับให้ลูกค้าดูนะครับก็ส่วนที่เหลือก็จะอยู่ในแบนบากมั่งจะอยู่ในแกลลอนห้าลิตรมั่งนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยจะเป็นชั้นบันไดนะครับกับชั้นตั้งนะครับแนวตั้งก็จะเลือกใช้ชั้นสองลักษณะนี้นะครับ มาถึงล็อกนี้เลยนะครับ ล็อกนี้ก็จะเป็นต่อเสริมเข้ามานะครับเป็นหลังคาเป็นต่อพลายเสริมเข้ามา ก็จะเก็บไม้เก็บไม้เก็บ อุปกรณ์การแพ็คนะครับพวกลังกระดาษอะไรพวกนี้ครับเก็บไว้ล็อกนี้เลย ก็หลังคาตัวนี้ที่ต่อเสริมมาก็จะเป็นสองห้องนะครับ ห้องนี้แล้วก็ห้องนี้นะครับเป็นสองห้องก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น นะครับตัวหลังคาต่อเติมเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ มาถึงล็อกนี้ก็จะเป็นพวกเก็บชั้นนะครับชั้นไม้นะครับที่ทำเสร็จแล้ว ที่ไว้โชว์ที่ฟาร์มแล้วก็ที่ลูกค้าสั่งครับตอนนี้ก็ลูกค้ารับไปหลายชุด ก็จะเหลือไว้โชว์เล็กน้อยนะครับก็ยังไม่ได้ทำเสริมเพิ่มนะครับ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นตู้ปลานะครับ ตู้ปลาสำหรับ ไว้ปลาสวยงามครับจะมีปลาทองปลา ปลามังกรปลาหมอสีนะครับก็จะไว้สำหรับดูที่ฟาร์มครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นห้องนั่งดูหนังนะครับ มาถึงตรงนี้เลย เรามาดูไฟนะครับไฟนะครับผมก็จะเดินไว้ รอบฟาร์มครับจะเปิดไฟได้ทุกจุดนะครับมีปลั๊กเสียบมี ไฟเปิดส่องสว่างตลอดนะครับก็กลางคืนเราสามารถเดินดูปลาเราได้นะครับ ก็จะหมดค่าไฟนะครับทั้งไฟทั้งค่า เดินอุปกรณ์ต่างๆก็หมดไปประมาณ สองหมื่น นะครับค่าเดินไฟ มาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกนี้ผมจะเก็บไว้สำหรับแพ็คของนะครับแพ็คพวกอุปกรณ์พวกโหลพวกชั้นไม้ส่งลูกค้านะครับ ก็จะอยู่ล็อกนี้เลยก็ ใช้ล็อกนี้เป็นในการแพ็คนะครับ เราเดินมาถึง ตรงนี้นะครับบริเวณด้านนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับ ทำชั้นไม้นะครับไว้ไว้เลื่อยไม้แล้วก็ประกอบชั้นนะครับก็จะเป็นล็อกหน้าบ้านอย่างนี้เลยนะครับ ก็ ก็จะ ด้านหน้าจะเป็นบ่อปลานะครับ ก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ก็จะมีสแลนไว้สำหรับกันแดดผืนหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับล็อกด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นห้อง ห้องที่เทปูนนะครับสำหรับไว้ทำงานต่างๆนะครับ มาถึงตรงนี้ ผมก็จะมีบ่อนะครับนี่จะเป็นล็อกล่างแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆน้องๆเห็นนะครับเสาก็จะมีล็อกนึงก็จะมีเสาสามช่วงนะครับมีเสาสามช่วง ล็อกนี้ก็จะเป็นบ่ออิฐประสานครับ ก็เป็นบ่อปลามังกรครับบ่อปลาสวยงามครับก็จะยาวประมาณสามเมตร ก็ความกว้างก็สองเมตรนะครับ ตรงนี้ผมว่าจะเว้นไว้ นิดเล็กน้อยนะครับ เว้นไว้ก็มีศาลพระภูมิตั้งอยู่นะครับก็เลยเว้นหลังคาไว้เล็กน้อย ตัวไม้เทชีตผมจะสีเดียวกับกระเบื้องบ้านนะครับเป็นสีส้มนะครับ เราจะเป็นเอาไม้เทชีตที่มีสีนะครับ เรามาดูล็อกด้านล่างกันดีกว่าครับเราตัดมาชมชั้นชุดนี้ก่อนนะครับชั้นชุดนี้เป็นชั้นแนวตั้งนะ ตัวไม้เป็นไม้สนนอกนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับโดนน้ำได้ปกติเลยนะ ผมจะพ่นแลกเกอร์เสริมให้สองรอบนะ ขนาดความกว้างด้านหน้านะครับความกว้างด้านหน้ายี่สิบเจ็ดนิ้วนะ ความลึกด้านในเจ็ดนิ้วนะครับความสูงนะครับจากพื้นถึงสุดชั้นสี่สิบเจ็ดนิ้วนะครับชุดนี้จะตั้งได้ไม่ต้องกลัวล้มนะครับเพราะว่าฐานของเราใหญ่นะครับ ด้านหน้าโหลนะครับด้านหน้าโหลจะเว้นไว้ประมาณนิ้วฝ่าๆนะครับก็จะได้รูปที่สวยงามนะ ด้านหลังผมจะมีไม้กั้นกันโหลหล่นให้ทั้งสี่ชั้นเลยนะครับก็เราดันโหลเข้าไปสุดโหลก็ไม่ต้องกลัวโหลตกนะครับ โหลเราจะเป็น กาวซิลิโคนสีดำนะกระจกจะหนาสามมิล ขนาดความกว้างห้านิ้วลึกห้านิ้วสูงได้แปดเลยนะครับ ก็มือล้วงเข้าไปได้สบายนะครับโหลค่อนข้างใหญ่นะครับ ชุดนี้นะครับ ได้โหลทั้งหมดยี่สิบใบนะครับขนาดห้าห้าแปด พร้อมชั้นวางครบชุดตามภาพเลยนะครับเราไปชมคลิปกันต่อเลยครับ มาถึงล็อกที่วางกระมังนะครับ ล็อกที่วางกระมังก็จะเท่ากับที่ผมเทปูนไว้ก็จะ เท่ากับตัวบ้านอีกอีกหลังนึงครับ ความกว้างก็เท่ากับตัวบ้านอีกหลังนึง ก็จะวางกระมังได้ประมาณร้อยกว่าใบนะครับ ก็ตอนนั้นก็ซื้อกระมังมาใบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก็วางได้ร้อยกว่าใบก็ได้ แถวละยี่สิบใบนะครับถ้าสมมุติเราเรียง เรียงแถวยาวจนสุดพื้นปูนนี่นะครับ ก็เท่ากับสองห้อง แถวยาวสุดสุดพื้นปูนนี้ได้ยี่สิบใบแล้วถ้าเราซอยครึ่งก็ได้สิบใบนะครับ ก็จะเรียงลักษณะประมาณนี้เลย ก็จะมีหลังคายิงจากตัวบ้านมานะครับ ยิงจากตัวบ้านมาสุดถึงนี่เลยนะครับสุดถึงถึงปลายอ่างนี่นะครับปลายอ่างปูนนี่เลย ก็ที่ผมเลือกทำเป็นหลังคานี่ก็เพราะว่า ป้องกันเรื่องฝนนะครับบางทีฝนนะครับ มีผลกระทบต่อปลามากครับบางทีลูกปลาเราเนี่ย น็อกได้นะครับโดนน้ำฝนโดนอะไรเงี้ยเราไม่ต้องดูแลเกี่ยวกับตรงนี้เราก็ ทำทีเดียวก็ สมบูรณ์เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะอาจจะลงเสริมเล็กน้อยตามจุดนะครับเพราะว่ายังมีเนื้อที่ที่ระวังกำลังได้ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันหน่อย ด้านนอกนะครับ ด้านนอกเห็นไหมครับเสาผมก็จะเรียงสี่ต้น สี่ต้นตั้งเสาสี่ต้นก็ ค่อนข้างใหญ่นะครับฟาร์มเนี้ยก็คือแบบเป็นเป็น เนื้อที่ค่อนข้างฟ้างก็อยู่ในเนื้อที่ประมาณ เฉพาะ ตรงที่ปลูกฟาร์มในเนื้อที่ประมาณสองงานนะครับก็ตรงที่ ที่แปลงนี้ก็ประมาณเนื้อที่ประมาณหกงานก็จะมีเป็นสวนมะพงมะพร้าวมีบ่อปงบ่อปลานะครับมีสวนกล้วยนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่ บริเวณด้านนอกครับผมก็จะ ขึงสแลนนะครับขึงสแลนไว้รอบนะครับ เพื่อป้องกันนกนะครับ นกนะครับเวลาเขาชอบเข้าไปกินลูกปลานะครับไปจิกเล่นไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องป้องกันโดยการเอาสแลนล้อมให้รอบนะครับ ว่าช่วยได้นะครับถ้าเรามีสแลนเราไม่ต้องดูแลเรื่องนกเท่าไหร่ครับสำคัญเหมือนกันนะครับเรื่องนก ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นคลองนะครับเป็นน้ำไหลผ่าน เชื่อมต่อกับคลองดำเนินนะครับน้ำใสสะอาดนะครับตลอด ทั้งวันนะครับเพราะว่าเชื่อมต่อมีน้ำไหลตลอด นี่เป็นต้นกระท่อมนะครับก็ปลูกต้นกระท่อมไว้ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับ เดี๋ยววันไหนจะรีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าเคยมีคลิปที่รีวิวไปแล้วแต่นี่ ต้นเนี้ยโตขึ้นเยอะเลยนะครับ จากงวดนั้นเนี่ยต้นประมาณศอกเดียวนะครับตอนนี้โห แผ่กิ่งก้านสาขาน่าดู ครับตรงนี้ผมก็จะเป็นล็อกที่ ไว้อีกหน่อยจะทำเป็นล็อกลายแดงนะครับเพราะว่าขี้เกียจช้อนแล้วนะครับจะจะทำลายแดงไว้เองแบบ ไว้จะทำเยอะนะครับแต่เดี๋ยวจะ ก่อเป็นอ่างหรือจะเอาเป็นสแลน ผ้าใบกลางยังไม่แน่ใจนะครับ เราเข้ามาชมด้านในกันต่อ มาถึงด้านในนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะติดไฟไว้ทุกจุดนะครับสังเพื่อนๆสังเกตนะครับจะมีไฟทุกจุดเลย ก็รวมๆแล้ว ไม่เกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ ก็ เฉพาะค่าหลังคาค่าเทปูนค่าต่างๆในการตกแต่งฟาร์มนะครับ ก็เราจะอยู่ที่ประมาณห้าแสนฝ่าๆนะครับก็จากที่ผม พูดรายละเอียดให้ฟังครับส่วนพื้นตรงนี้นะครับ ผมก็จะวางเป็นอิฐบล็อกนะครับก็จะเรียงตามซอยนะครับสามารถเดินได้นะครับเดินตามซอยได้ครับเพราะว่าผมไม่ได้เทปูนนะครับพื้นนี้ไม่ได้เทปูนนะครับ ก็จะเป็นอิฐบล็อกนะครับก็หมดไปหลายร้อยก้อนนะครับครับก็จะวางแนวนี้เลยก็จะเดินได้ตามซอยเลย ป้องกันนะครับเพราะมันเป็นพื้นดินเราต้อง วางเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนลงเปลี่ยนน้ำดินมันเละนะครับเราก็ต้องวางเป็นอิฐบล็อกก็สามารถเดินได้เดินเลี้ยงปลาได้ตามซอยนะครับก็สะดวกสบายนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีงบมากกว่านี้ก็สามารถเทปูนได้นะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากทำฟาร์มปลากัดไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นแบบไหนนะครับก็ ดูเป็นแนวทางได้นะครับคลิปนี้ก็มีมาให้เพื่อน ดูได้นะครับก็ แต่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมบอกเลยครับว่าฟาร์มเนี่ยค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าผมทำหลังคาไว้มาตรฐานมากครับ แล้วเพื่อนๆก็ไปดูเอาว่าเรามีเนื้อที่แค่ไหนเราควรที่จะเริ่มจากตรงไหนก่อนอะไรยังไงก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ ผมก็จะมารีวิวอุปกรณ์ต่างๆในฟาร์มเลยว่าผมหมดไปประมาณเท่าไหร่ อุปกรณ์ทั้งกำมังทั้งแบนบาร์ทั้งโหลทั้งชั้นวางทั้งอะไรแต่ละอย่างนะครับว่าหมดไปประมาณเท่าไหร่ครับคลิปนี้ก็มารีวิวงบ ห้าแสน บาท สำหรับฟาร์มปลากัดของผมนะครับ หากเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ เดี๋ยวไว้วันหน้าเรามาพูดคุยแบ่งปัน ความรู้เกี่ยวกับปลากัดกันใหม่นะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน